เราไม่สามารถไปไม่ได้เราไม่รู้จะช่วยใครได้เลยเจอมาตอนเนี้ยคนเยอะมานี่กตงต้องการออกจากบ้าน ต้องให้ผู้นําประเทศดูนี่แบบนี้น่ะโอ้โหาะกำลังเราไม่พอกาลังเราไม่พอทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการนนทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว